โอ้ย อยู่หลังบนเนี่ย เพ่ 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 เห็นบ่ อันนั้น น่ะ อันนั้น โอ้ กี่ดอกนี่มาละ โอ้ย จิ๋ว ลูกจี นี่ โอ้ย จิ๋วมีดิ ดิแหม อยู่ข้างในเนี่ย อยู่ในดินเนี่ยนะเจ้า
ป๊าด เป็นหมู่เป็นจุ้ม
จุ๊บปุ๊บอยู่ด้วย จุ่ม สวัสดีเจ้า พบกับแพรบ้านนาเจ้า วันนี้พาเข้าป่าหาเห็ดอีกตี้เก่าเจ้า วันนี้พิกัดมาที่อำเภอขุนยวมนะเจ้าเนาะ ลุ้นกับแพงว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ได้ข่าวว่ายังเป็นเห็ดก่อแดงอยู่เนาะ ก่อแดงน้อย นักน้อยจะใดก็เจอกันลุ้นเจ้า นี่ ดอกแรกแพงเจอแล้วเจ้า นี่ อยู่ใต้ใบตองนี่ สองดอกกันจิ๋วนะ นี่จ้ะ นี่เจ้า ดอกงามเนาะจิ๋วเนาะ
โอ้ย
นี่แต่ตรงนี้ นี่ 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 นี่
ใกล้กัน
ใช่ โอ้ มันก็ เจ๊จิ๋ว ดอกนึง
ใกล้กัน
ใช่ แล้ว
โอ้ เต็มเลย
ใช่
ใกล้หนตางอยู่นะ
ใช่ นี่เอาละ นี่ โอ้ เห็ดก่อแดงน้อย อันนี้หวานนะเจ้า แข็งอยู่ จุ๋ยจุ๋ย
วันนี้มันต้องไปหาในไกลนี่นะ อยู่ข้างตา
เพราะว่านะ กำลังจี่เลยอะ
อ๋อ ดอกใหญ่ ป๊าด เป็นหมู่เป็นจุ้ม
เขี่ยใส่เมื่อกี้นะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว พอดอกใหญ่ๆ เลยเจ้า แข็งๆ อู้ นี่ครับ ดอกน้อยเนี่ยเอาไว้นะเจ้า นี่ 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 ใกล้นี่ นี่ นี่ นี่ก่อน เพ่ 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 โอ้ จิ๋ว
เฮ็ดนะ
เนี่ย อันเดียวกั๋นเนี่ย อุ้ย ดอกเฒ่าเนาะ เดี๋ยว ถ้ากิ๋นพอกิ๋นได้นะเจ้า ดอกแดงนี่แหละ นี่เป็นสี เนี่ย พี่น้อง ผ่อ ป๊าด เนี่ย เนี่ย ปล่อยให้มันเชื่อ เอาดอกนี้ก็ได้ นึ่งก็ลำอยู่นะ ได้ก่อนละ เฒ่าปล่อย พี่ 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 เห็นพี่ข้างหลังพี่ โอ้ ได้ก่อ โอ้ ปล่อยเชื่อ นี่ ดอกนี้ สวย ดอกออกบานๆ นี่ใผจะเอาไปนึ่งนะเจ้า นี่ เชื่อมดอกนี่ ตอนนี้เฒ่า นี่ก็ โอ้ เนี่ย ดอกนี้กำลังจุ่ม ใกล้กั๋น บานเฒ่าจุ ใช่ก่อ เฒ่า ปล่อยเชื้อ จิ๋ว เงาบ่
เต็มเลย
ใช่
ดอกตุ่ม
ๆ มันจีเลย ตรงนี้เห็น ตรงนี้ได้เป๋นราเจ้า อุ้ย ตรงนี้ก็บ่ได้ ได้อยู่สี่ดอกเนี่ย เต็มจวงเลย จิ๋ว โอ้ โอ้
ขึ้นหา
หา
ขึ้นหาหมดละ
เออ บ่ได้สักดอกเจ้า นี่กำลังจี ป่านี่ยุงหลายอะ
ยุงเยอะมาก แต่มันเป๋นป่าเปียงเนาะ เนาะ บ่ได้ขึ้นดอย
เปียง
หาแบบง่ายเลย
บ่ได้เลยนะ สองดอก สองดอกเฮาน่ะเนาะ นี่เห็นดอกอยู่
สอง
กี่ดอกอยู่วะ
มีสอง
อยู่ข้างอู้
วิ มีสาม
โอ้ เป๋นราจิ๋ว ขาเป๋นรา เอาขาขวาง โอ้ นี่ก็รา นี่ก็ดอกนี่ โอ้ แตกปะเนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
กิ๋นได้อยู่นะเจ้า ปล่อยเป๋นเจื้อไปเนี่ย นึ่งจิ้มแจ่วน่ะเนาะ นี่ เราไม่เข้า ปล่อยเจื้อ ไม่ ได้ก่ะ ได้อยู่ ไปนะ ไปเคลียร์ เคลียร์ไปเจ้า นอนล่างงางอยู่นี่ ต้องคัดเน่อ บางดอกก็บ่ได้นะเจ้า ใส่ก่อแดงแหละ นี่อีกไหม
หลังมันเลย ดอกนี่
ไหน ปักให้แหม นี่ เพจหลังเพจเจ้า นักแต๊ โอ้ อยู่ตรงนี้นะ แค่นั้นก็ บ้าน
บ้านมันนักอะนะ
ฮะ
บ้านมันนัก แล้วเก็บมา
ชาติเจ้า ดอกกิ๋นลำนะเจ้านะ แต่ว่าขาออกขมนะเจ้า โอ้ ดอกบาน เดี๋ยวเนอะ ฝั่งนี้นะ ไปตองนี่หลายๆ นี่ ลูกเก่าผมเนาะ ตรงๆ เลย กินได้ โอ้ย มือปี้ อยู่ใต้ โดนก็ไม้เขี่ยเจ้า
ได้อยู่
น้องมาขอเป็นเชือก โอ้ โอ้ สามดอก สามดอก สี่ดอก ดอกสูงมัน โอ้ ดอกนี้เป็นห้าดอกมัน ขา โอ้ ตาย เปิ้นถ้าจะฮ้องกั๋นเนาะ สามดอก โอ้ย ตรงนี้เข้าบ่ได้ เบิด โอบน้ำเบิด
เห็ดน้ำแป้งก่อ
เห็ดน้ำแป้ง สองดอก
สองดอกตึงๆ
ถ้าเขาห้อยเหรอ เครื่องเห็ดดินเนี่ยจ้ะ
เห็ดดินเหรอมัน
บ่ได้เฒ่า ก่ำลังรุ่นนึ่งมาจ้ะเนาะ
อ๋อ
นี่ มีดอก จุ่มๆ เลย ดอกนี้จื้อเป๋นราเจ้า ได้ดอกนี้ ฮะ ได้ก่อละ มาได้ตี้สองจิ้ว นี่ดอก โอ้ ดอกนี่เปื่อย อมน้ำแล้วบ่เอานะเจ้า นี่ ดอกนี่ ได้ โอ้ เอาอะไร นี่ โอ้
โอ้ อยู่ปื้นนี่
ใช่ จุ่มเลย ข้างในมันได้กันละ ได้ก่อเนี่ย
เข้าปะ
เมื่อวาน ดอกนี้เข้า นี่เข้า นี่ ขาเป็นเด้าดอกบ่ได้ มันจะใจอ่ะ นี่ เยอะ นี่ เป็นจ้ะ
เป็นดอก
ดอกแข็ง บ่เฒ่านะเจ้า มันจีเลยเนาะ สวยเลยเจ้า สวนจ้ะ โอ้ แดง ได้ปะ อย่างนี้ ขายมากินเนาะ ขางอแล้วงอ เฮ้ย มาซื้อ โอ้ ได้ก็ล่ะ โอ้ย เต็มลาให้หมดพี่น้อง จิ๋ว นี่เราพอ
งามงาม
ใช่ นี่ พอนะ โอ้ กี่ดอกนี่พอละ โอ้ย เนาะ กำลังตะมูตะมีเลย นี่ สามสี่ดอก อยากได้แบบอี้แหละ หลายๆ โอ้ นี่เจ้า นี่มันจิ๋ว ดอก โอ้ย นี่ โอ้ย ดอก โอ้ย จิ๋ว ดู ดู
สี่ดอก
กำลังจี นี่ อุ้ย จิ๋วมีได้ดิแหม อยู่ข้างในเนี่ย อยู่ในดินเนี่ยนะเจ้า เนี่ยพอละ กำลังงามเลยอ่ะ นี่ โผล่เข้ามา งัดเลย ขายาวมาก โอ้โหย เดี๋ยวจุ่มจะมีเลย ดอกนึง
<laughs> เต็มเลย
นี่ น้อง
กี่ดอก
มาเลยเนี่ย ขอดอก
สี่ห้าดอก
มา อยู่นี่เนี่ย อุ้ย อยู่หลังบนเนี่ย เพ่ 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 เนาะ อันนี้ นะ ดอกกำลังตูมงามเนาะ อันนี้ดอกนึง อุ้ย สองเลยจิ๋ว สองดอก สามเลยจิ๋ว ได้สองแล้ว
น้อยก็เห็น
ใช่ เอานี่
มีไหนดีด้วย
จ้ะ พี่เมย์เนี่ย เดี๋ยวไปเลย บ่เห็น <laughs> หัวบ่โผล่ออกจากดินเนาะ งัดเลย โอเค ไฟไหม้บัง อันนี้อีกดอกนึง ตรงนี้ได้ก่อ เป็นรา เป็นรา เนี่ย อยู่หลังนี่เห็นดอกเดียว หมดแล้วนะ ดอกนี่ดอกอยู่ หากใหม่ เออ เจอ คือกิ๋น ปล่อยเนาะ
ปล่อยไป แตกหมด
อ่ะ โอ้โห ปวดขาด้วย
แข็งอยู่นะเนี่ย มา
เหมือนกระจิ้ว
อ้า
กันเลย จุ๊บปุ๊กอยู่นี่ เขาจะ นี่ เห็ดกอแดงนั่นแหละ เห็ดกอเห็ดกอนั่นแหละเนาะ อ่อนเป็นจุ้มเป็นจุ้มเลย แต่ก็ลองเนี่ยโอ้ปล่อยไปเถอะ
ปล่อยเถอะเดี๋ยว
อุ้ยจิ๋วจิ๋วฮัน แม่นละ เพื่อนเดียวกัน ทันได้แก่กว่า
ได้
มีดอกหนึ่ง นี่ดอกนึง พี่แฮม ดอก จี <laughs>
ใกล้เต็มแล้วนะ
ใช่ ไปเรื่อย
ไม่ใช่ดิ
แดงนั่นแหละ ดอกแข็งอยู่
ดอกตูม
นี่ข้างในนี่ทอง ดอกใหญ่ เห็นปุ่นดอกเยอะ อันนี้เห็ดหน้ามอมนะเจ้า ตระกูลเห็ดหน้ามอมตระกูลเดียวกับเห็ดหน้าแร่ค่ะเอ้ยนั่นก็หน้างัว แต่ว่ามันจะเป็นสีเพื่อนว่าสีออกเทาๆ เดี๋ยว เฮ้ พี่แหม นี่ สองดอก ฟาดขา
ดอกแข็งอยู่นี่
ใช่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวกันเลย เอานี่ออกกันเถอะ ป๊าด จุ่ม แหมจุ่มนึ่ง <laughs> เป๋นจุ่มเป๋นกอเลยเนาะ เจ้าเนาะ วันนี้เนาะ
แม่น
น่ะ โอ้ แต่กิ่งเอาละ นี่มีดอกหนึ่ง ดอกมันเห็ดนี่มันก็เปื้อนเนาะ งอม เดี๋ยวพี่แหม
สองดอก สามดอก
ฮะ นี่หลังนั้นดอกเดียว หลุมนะ เยอะเลย
เห็ด เห็ด
เห็ดเหรอ ไป มันแหม
เห็นหมู่เลย
เนาะ จุ่มอยู่ในดิน นี่ข้างหลังนี่แหมเจ้า ดอก อ๋อ ดอกนี้เป๋นรา นี่ดอกนี้ได้จิ๋ว ป๊าด จิ๋ว พี่น้อง ดอกนี้เถอะ
โอ้ โอ้ บานหมด
เฮ้ย ป๊าด ต้องปีนน้ำก่อน โอ้ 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 เนี่ย ไม่ต้องคัดผ่อนะเจ้าเนาะ เพราะมันกิ๋นได้ก่อนนะ มันกิ๋น ปอกิ๋นได้ก็เอานะเจ้า นี่ ถ้าเฒ่าล้ำก็บ่เอา นี่เฒ่าบ่เอานะ นี่ โอ้ ดอกนี้ได้ ได้อยู่ ได้ก็ต้องปล่อยเป๋นเชื้อนะเจ้า โอ้ ดอกนี้เฒ่า นี่ ฝั่งปุ้นเลยเจ้า มันจุ่มอยู่เนาะ อ๋อ ตัวนี้เป๋นรา โอ้ ดอกนี้บ่ได้ สามดอกนี่บ่ได้เจ้า เสียดายตี้ต้องเลือกเนาะ ได้หมดอาจจะดี อ๋อ ปล่อยเชื้อ หลายแต๊ โอ้ ดอกตุ่มๆ เนาะ จีๆ เนี่ย กี่ดอก สามเลยจิ๋ว
สามดอก ข้างตาง
ใช่ ดอกสวยๆ อยู่
กิ๋นได้หมด
ใช่ นึ่งเนาะ น้ำพริกข่าถ้าจะเหมาะนะเจ้า บ่ได้เฒ่านะเจ้านี่ เอาละเจ้าเนาะ นี่ก็แพงก็หาจนถึงทางออกทางกลับนะเจ้า ก่อนกลับนะเจ้าเนาะ ดูผลงานของแพงก่อนนะเจ้า เต็มตะกร้าเลยเจ้าเนาะ ข้างล่างสมมติจะเป๋นเห็ดบานเนอะ เห็ดจุ่มก็พอได้อยู่นะเจ้า นี่ เห็ดบานก็ดอกดีดอกงามอยู่นะเจ้า วันนี้เห็ดเปื้อนเด้อ ล้วนๆ จะเป๋นเห็ดก่อแดงเนาะ ส่วนมากจะเป๋นเห็ดก่อแดงล้วนๆ เห็ดผึ้งมีบ่หลายนะเจ้า นี่ นี่ผึ้งเข้ากำลังหลมมา ผึ้งจาดนะเจ้า นี่ หมานเลยแหละ <laughs> เอาละเจ้าเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เจ้า แพงก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้แพงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ไป หมานสุดเลย
ไป
หาต่ออยู่นะเจ้าเนาะ